หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่สองรางกลางหน้าสถานีเป็นขบวนรถ
หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย
ธรรมดาขบวนที่
หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน
สองห้าเจ็ด ขบวนรถธรรมดาที่ สองห้าเจ็ดต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีน้ำตกเส้นทางสายกาญจนบุรีครับ
มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ
นี่เดินจากสถานีมา
หวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ
ประมาณเท่าไหร่ได้ร้อยเมตรเนี่ย ก็เจอแล้วสุสาน
ตอนที่ใจ
พันธมิตร
หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไป ก่อน ตอนที่ใจ
นั่งรถไฟมาเที่ยวเมืองกาญค่ะ
ทุกข์สุขที่แท้ อาจไม่มีแม้สิ่งใด เปิดเพลงเบาๆและขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่ ไม่ต้องรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดผ่านเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติข้างทางในตอนที่รถแล่นผ่านปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา
เป็นร้านกาแฟ มีลูกระเบิดอยู่ข้างหน้า
ปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบมาตาที่ผ่านเข้ามาจากตรงหน้าต่าง ทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่ จิบกาแฟเบาๆหยดน้ำตาจะโลมหัวใจที่เหนื่อยล้า
อีกสิบนาทีถึงสกายวอล์ก จากวัดเทวสังฆารามพระอารามหลวง หลวงปู่ดี ดีพุทธโชติ
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไป ก่อน ตอนที่ใจหวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไป ก่อน ตอนที่ใจ ทุกข์สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด เปิดเพลงเบาๆและขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่
เมนสวยมาก
ไม่ต้องรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดผ่านเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติข้างทางในตอนที่รถแล่นผ่านปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบม่านตาที่ผ่านเข้ามาจากตรงหน้าต่าง ทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่จิบกาแฟเบาๆหยดน้ำค้างจะโลมหัวใจที่เหนื่อยล้า หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวายหากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย
บัตรขึ้นสกายวอล์กหกสิบบาท ออกจากลิฟต์มาก็เจอสกายวอล์กเลยจ้า แล้วก็ห้อยสวมรองเท้าเข้าลิฟต์มาเลยนะ ประมาณเที่ยงนะคะเนี่ย วันนี้วันที่สี่
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย
สิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด
หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลายหากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้
เดี๋ยวต้องไปไอ้นู่นยอดแหลมๆอ่ะ มีเวลาเที่ยวทั้งหมดสี่ชั่วโมงมาเที่ยวกับรถไฟนะคะ
ออกเดินทางไปบนถนน หาตัวตนที่เรามี
มีเวลาเดินทั้งหมดสี่ชั่วโมง
ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม
เพราะว่ารถไฟมาถึงสิบโมงสี่สิบ แล้วรถไฟกลับกรุงเทพอ่ะ
สิ่งที่ใจเราใฝ่ฟ้า
บ่ายสองสี่สิบ
ได้มาเพราะถูกใจ
สกายวอล์คเมืองกาญจนบุร
หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ
ี สวยนะเนี่ย
ทิ้งมันไป ก่อน
เดี๋ยวพี่เพนพาไปดูแม่น้ำสองสี
ตอนที่ใจ หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ
เขาทำสกายวอล์กตรงตรงนี้เพราะว่าแต่ว่าเคยมาล่องแพดูแล้ว
วางมันไป
เพราะว่ามีแม่น้ำสองสี
ก่อนตอนที่ใจ ทุกข์สุขที่แท้อาจ ไม่มีแม้สิ่งใด เปิด
เนี่ยมองตรงนี้ก็เห็นแล้ว
เพลง เบาๆและขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่ ไม่ต้องรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดผ่านเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติข้างทางในตอนที่รถแล่นผ่านปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบมาตาที่ผ่านเข้ามาจากตรงหน้าต่างทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่จิบกาแฟเบาๆหยดน้ำค้างจะโลมหัวใจที่เหนื่อยล้า
แม่น้ำแควใหญ่กับแควน้อยนะคะ ถ้ามองลงไปข้างล่างก็เสียวเหมือนกันนะ เสียวขาหน่อยๆ แต่ถ้าไม่มองก็ไม่รู้สึกอะไร
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวายหากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลายหากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหมสิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจหรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไป ก่อนตอนที่ใจ หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไป
รับจำนวนคนได้สูงสุดสิบห้าคน
ก่อน ตอนที่ใจ ทุกข์สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด
โอ้ยแล้วเมื่อกี้ที่พี่เพนเดินผ่านนะ ยี่สิบคนได้
เปิดเพลงเบาๆและขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่
หรือเขาหมายถึง หมายถึงตรงปลายแหลมแน่เลยเนี่ย
ไม่ต้องรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดผ่านเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติข้างทางในตอนที่รถแล่นผ่านปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา
ตรงปลายสะพาน โอ้ ตรงปลายสะพาน ข้ามสวน
ปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบมาตาที่ผ่านเข้ามาจากตรงหน้าต่าง ทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่จิบกาแฟเบาๆหยดน้ำค้างจะโลมหัวใจที่เหนื่อยล้า
ว้าวสวยมากเลย
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย
ตรงนี้ก็สวย เพราะว่าเห็นเขาสะพานหมดเลย
หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี
สวัสดีค่ะทุกคน ให้ดูให้ดูพี่เพนอยู่ที่ไหน
ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริง่ไหม
นี อาจจะยังไม่รู้ เดี๋ยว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 
สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มา
อยู่ตรงข้ามกับเนี่ยทางขึ้นสกายวอล์กเลย ชามละห้าสิบบาทแต่ก็เยอะอยู่เนาะ แต่บางที่ไซส์นี้จะประมาณสี่สิบบาท เดี๋ยวลองชิมดูสิ น้ำไม่ค่อยข้นเท่าไหร่ ก็อร่อยดี อร่อยดีแต่ว่าเปรี้ยวเค็มหวานมากไปนิดนึง ให้ดูพริกน้ำส้ม เขาเป็นขวดนมนะคะ ก๋วยเตี๋ยวโกสักเจ้าเก่า ร้านชาตรงข้ามสกายวอล์ก น้องเขาน่ารักดีพูดดีเนี่ย ชากาแฟที่มองเห็นอยู่นะสามสิบบาทชาไข่มุก เขากำลังปรับภูมิทัศน์เห็นจะให้ดู ชิงช้าเป็นรูปตัวหนังสือเขียนว่าการหอพระประวัติสมเด็จแต่ด้านหน้านะคะ คนมาทัศนศึกษาคือนั่งเต็มฟลอร์เลย เพนเลยไม่เข้าไปแล้ว คนมาทัวร์สองบัสเลยอะ แล้วก็บริเวณนี้ก็คือน่าจะเป็นแบบสวนสาธารณะด้วยนะคะ